วัดป่าตึงงามตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดละปูน อยู่ห่างจากตัวเมืองละปูน แปด กิโลเมตร เดิมชื่อวัดป่าตึง และได้เปลี่ยนจากวัดป่าตึงมาเป็นวัดป่าตึงงาม ตามชื่อหมู่บ้านป่าตึงงาม วัดป่าตึงงาม สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ โดยมีพระครูอธิการหมู และพระมหาสรัญญวัฒน์ปุญญสิริ เจ้าอาวาสวัดในครานั้น ปัจจุบันมีพระมหาพุทธิพัฒนิกสาโว เป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุจำพรรษาห้ารูป สามเณรหนึ่งรูป เด็กวัดห้าคน วัดป่าตึงงาม มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสาม ไร่เศษ มีศาสนสถานที่สำคัญ คือพระวิหารสองชั้น ศาลาการประเรียน พระธาตุเจดีย์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ วิหารพระเจ้าตันใจ กุฏิสงฆ์ ลานปฏิบัติธรรม การเผยแผ่พระศาสนา วัดป่าตึงงาม ได้จัดพิธีอุปสมบทหมู่ แก่พุทธบุตรชาย อบรมจิตภาวนาแก่ผู้สนใจทุกหมู่เหล่า ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สนับสนุนโครงการเข้าค่ายคุณธรรม จริยธรรม แก่นักเรียน นักศึกษา มอบทุนการศึกษาแก่สามเณร นักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน โครงการพัฒนาวัด วัดป่าตึงงาม ได้มีการพัฒนาเรื่อยมา โดยการนำของอาจารย์พระมหาพุทธิพัฒนิกสาโว ป้อกำนันสุนทรวิเลิศศักดิ์ พร้อมกับพุทธศาสนิกชนทุกสารทิศ เพื่อพัฒนาให้มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นถาวรวัตถุในทางพระพุทธศาสนาต่อไป คือสร้างพระธาตุเจดีย์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ สร้างพระแก้วขาว พระคู่บารมีพระนางจามเทวี สร้างพระวิหารประดิษฐานพระแก้วขาว สร้างกำแพงล้อมรอบวัด สองร้อยแปดสิบเก้า ห้อง สร้างศาลาเก้าห้อง ประดิษฐานพระนอนแสนสุขไร้ทุกข์สมปรารถนา สร้างมณฑปประดิษฐานพระนางจามเทวี ปางผนวดบวชชีพราหมณ์ และสร้างศาลาปฏิบัติธรรม วัดป่าตึงงามจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาพระพุทธศาสนาเป็นประจำทุกปี กิจกรรมถวายต้นเงินทุกวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปี กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมส่งน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ แห่ไม้กัมสรีปีใหม่เมือง กิจกรรมทอดกฐินสายกตัญญูเก้าสิบเก้าสาย กิจกรรมประเพณียี่เป็ง และกิจกรรมส่งน้ำพระธาตุเจดีย์ ส่งน้ำพระแก้วขาว และถวายขันดอกแด่พระแม่จามเทวี ปีนี้จัดขึ้นในวันที่เก้ากรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม ห้า หก หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง หก สาม แปด สี่ หก หนึ่ง